สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่นี่นะครับตำบลสาริกานะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับบางคนคิดว่าที่นี่เป็นเขาใหญ่หรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะครับที่นี่อยู่จังหวัดนครนายกอยู่ใกล้ๆกับเขื่อนขุนด่านปราการชลใกล้น้ำตกสาริกานะครับที่เห็นด้านหลังตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ของเขาใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่เขตอุทยานเขาใหญ่นะครับ นี่นะครับแปลงนี้นะครับโอบล้อมด้วยขุนเขานะครับแล้วก็ทำถนนนะครับไว้อย่างดีเลยนะครับนี่นะครับบรรยากาศแบบนี้หาได้ยากจริงๆในจังหวัดนครนายกนะครับเดี๋ยวเราจะพากันไปดูแปลงแบบใกล้ๆนี่นะครับนี่คือแปลงของจริงนะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับด้านที่เราเห็นตรงนี้นะครับกำลังจะขึ้นเป็นถนนนะครับถนนความกว้างอยู่ที่แปดเมตรนะครับใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับเห็นไหมครับตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของถนนนะครับจาก พื้นที่ที่เห็นตรงแมคโครด้านหน้าตรงนั้นก็เป็นพื้นที่คลองนะครับเป็นพื้นที่คลองน้ำจะไหลจากภูเขาผ่านคลองลำนี้มานะครับน้ำมีใช้ตลอดทั้งปีครับถนนด้านตรงนี้ก็จะเป็นถนนความกว้างอยู่ที่แปดเมตรใหญ่มากๆครับแล้วก็แปลงนี้นะครับเราจะขุดสระให้ทุกแปลงเลยครับแล้วก็บรรยากาศแบบนี้นะครับบรรยากาศหลักล้านจริงๆนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับนี่ครับ บรรยากาศขุนเขาโอบล้อมด้วยขุนเขานะครับแปลงนี้นะครับนี่นะครับเห็นเขาแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับขับรถแค่กิโลเดียวก็ถึงถนนใหญ่นะครับที่มีทั้งหมดเก้าแปลงนะครับเป็นเก้าแปลงพื้นที่ขนาดหนึ่งไร่ถ้าใครต้องการแปลงใหญ่ๆครับปลูกบ้านราคาถูกนะครับแล้วก็ได้วิวเขาธรรมชาติแบบนี้นะครับไว้สำหรับทำลานกลางเต็นท์หรือแม้แต่สร้างบ้านนะครับหรือทำเป็นรีสอร์ทนะครับที่นี่เหมาะมากๆครับเห็นไหมครับนี่นะครับบรรยากาศแบบนี้ครับนี่ครับ ผมพาไปดูโดยรอบนะครับแล้วก็ที่นี่นะครับเราก็ปรับถมดินให้ด้วยนะครับปรับถมดินขุดสระน้ำเป็นรูปหัวใจนะครับเป็นรูปเลขแปดนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ของถนนนะครับถนนใหญ่แบบนี้นะครับตัดเข้านี่เลยครับตัดเข้าในส่วนของกลางนะครับนี่นะครับ ตอนนี้นะครับแมคโครเราก็กำลังปรับอยู่นะครับเราจะทำเป็นโคกหนองนาด้วยนะครับตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับสิ่งที่ที่นี่มีนะครับ ก็คือบรรยากาศวิวเขานะครับแบบนี้นะครับวิวเขาธรรมชาติปลูกบ้านจิบกาแฟดูเขานะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูสระที่เราขุดไว้นะครับว่าสวยงามขนาดไหนครับนี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันใกล้ๆเลยครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับเราก็ขุดนะครับเป็นรูปหัวใจไว้ให้นะครับแต่ที่สำคัญนะครับผมอยากจะพาไปดูแบบใกล้ๆนะครับนี่ครับสระน้ำเป็นรูปหัวใจตรงนี้นะครับดูสีน้ำซะก่อนนะครับนี่ครับ นี่เลยครับน้ำเป็นสีเขียวแบบนี้เลยครับนี่ครับเห็นไหมครับ โอ้โหนี่สวยงามมากครับนี่เป็นรูปหัวใจนะครับนี่นะครับ เป็นรูปหัวใจน้ำสีเขียวนะครับเป็นน้ำที่กรองมาจากพื้นชั้นทรายนะครับเห็นไหมครับพอขุดลงไปนะครับระยะแค่ประมาณสักสองเมตรกว่าๆนะครับที่นี่ครับใสปิ๊งแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพอน้ำเต็มสระตรงนี้นะครับ ท่านก็จะมีสระน้ำส่วนตัวนะครับแล้วก็บรรยากาศวิวเขาแบบนี้นะครับเห็นไหมครับตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ครับเห็นไหม นี่ครับมีสระน้ำด้วยน้ำใสเหมือนน้ำทะเลเลยนะครับนี่นะครับเพิ่งขุดเสร็จนะครับ ตรงนี้นะครับยังดินยังไม่แห้งเลยนะครับขุดเสร็จปุ๊บเนี่ยบรรยากาศวิวเขาแบบนี้นะครับเห็นชัดๆแบบเต็มตาเลยครับเห็นไหมครับนี่ครับโอ้โหที่นี่บรรยากาศดีมากครับฝั่งนี้นะครับจะหันไปทางเขานะครับไปทางทิศเหนือเขาจะอยู่ทางด้านทางทิศเหนือ ก็มีสามแปลงที่บรรยากาศดีนะครับแต่ที่นี่ผมบอกกันเลยว่าสวยทุกแปลงฮะแต่ท่านใดที่กำลังสนใจนะครับอยากได้ที่ขนาดสักหนึ่งไร่ ครับทำให้เสร็จสรรพแบบนี้นะครับผมบอกกันเลยว่าที่นี่นะครับสาริกานะครับพลาดไม่ได้นะครับท่านใดสนใจนะครับรีบโทรหาเอกด่วนได้เลยนะครับจองพื้นที่พิเศษนะครับแปลงสวยแปลงดีมีแค่เก้าแปลงเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับใครชอบที่นี่นะครับให้รีบเข้ามาดูนะครับก่อนนะครับก่อนก่อนเลยครับเพราะว่าเราจะกำลังจะเปิดโครงการเร็วๆนี้นะครับแล้วคาดว่าน่าจะหมดในเวลาอันเร็วนี้นะครับเพราะว่าพื้นที่แบบนี้นะครับทำเลแบบนี้นะครับหาได้ยากมากๆครับท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมฮะโทรหาเอกได้เลยครับศูนย์ แปด แปดครับหนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าครับ แอดไลน์คงไม่โทรเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ